เป็นซูเปอร์แมน superwoman กันจริงๆ พระเอกโฬม พัชตะและญาญ่าญิ๋งคู่กิ๊กในละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก ขณะถ่ายละครกันกลางแสงแดดเปรี้ยงตอนเที่ยงร้อนทะลุตับ เบรกแล้วก็ยังไม่ยอมพักหา activity ทำกันสุดพลังทั้งทักทายอุดหนุนช้อปปิ้งแม่ค้าริมน้ำ แถมเสริมกำลังด้วยชมพู่น้ำดอกไม้ที่คุณแม่ตัวจริงของพระเอกโฬมจัดมาให้ ยังหยิบกระบวยตักน้ำมาเป็นอุปกรณ์สอยมะม่วง แต่งานนี้เจ้าแม่ความคิดอย่างญาญ่าญิ๋งไม่ยอมออกแรง แต่คอยเชียร์เป็นกองกำลังสนับสนุนอยู่ข้างๆ แถมแข่งกันเปิดมะม่วงน้ำปลาหวานแบบไม่เกรงใจทีมงานเลยค่ะ ฟิตจริงๆ
พรุ่งนี้คุณป้าเขาเอาของมาขายก็อุดหนุนเข้าไปวันนี้ก็
แต่ใช้เงินเราไหม
จะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินเราด้วย
มะม่วงนี่ก็ไม่ใช่มะม่วงเราด้วยขอเขาไหมก็ไม่ได้ขอ <laughs> นี่แหละคือความอร่อยตรงนี้ครับเมื่อกี้ได้ที่ตักน้ำนะครับตะบวยตักน้ำมาก็เอามาประยุกต์ใช้สอยมะม่วงซะ
ใช่อันนี้เราไม่ได้ขอเขา ตะบวยตัก ตอนเด็กๆ เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเนาะ อีกนิดเราจะปีนแล้วนะ
มะม่วงเหรอครับน่าจะไปทำลาบครับผม
ไม่ใช่ เรามาทำมะม่วงน้ำปลาหวาน
อ๋อ อ๋อแล้ว
เออ